เม ญาตินางโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขอเดชะ ข้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศล แผ่ไปให้ไพศาล ถึงมารดาบิดา ครูอาจารย์ ทั้งลูกหลาน ญาติมิตร สนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรัก สมัครใคร่ ทั้งราชา ราชินี ราชโอรส ราชธิดา พระบรมวงศานุวงศ์ ตลอดถึง ผู้ให้ความประถม อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเทวัน พระอินทร์ พระพรหม พระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ แม่นางธรณี พระเพลิงพระพาย พระแม่โพธิ์ศพ พระแม่คงคา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ภุมมะเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา เทพเทวา พระป่าเจ้าเขาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า โปรดได้รับอนุโมทนา ส่วนบุญส่วนกุศล ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ถ้าท่านทั้งหลาย ได้ประสบทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ก็ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด สาธุ อาจารย์ตุ๊กอ่ะ หาข้าวแม่ที่วันทานหรือยังอ่ะ หมอที่เรียนอ่ะคุณหมอล่ะ คุณหมอทานข้าวหรือยังอ่ะ โกหกพ่อ ทานที่ไหนอ่ะยังไม่เห็นทานอ่ะ ไปทานต้องเห็นก่อน ไปเดี๋ยวนี้ ไปไป เนี่ยมาช้ากว่าเขาเขาเขาทานหมดแล้วมีไหมอาจารย์ตุ๊กอ่ะ มีไหมล่ะ มีก็เตรียมมาให้ทานหน่อยเอามาเดี๋ยวนี้ พ่อจะสู่ขวัญพ่อจะสู่ขวัญไม่เป็นไรหรอกพ่อขึงได้พ่อหมดแล้วไปทานข้าวไปหาให้หน่อยไม่ใครหาให้ไหมล่ะ
หายแล้วครับ
ฮะ
จัดอันนี้ไว้ด้านหลัง
ไปทานไปทานไปเดี๋ยวนี้บอกแม่ทุกวันน่ะไปทานข้าวข้าวจะกินทานเนี่ยพวกข้าวถ้าข้าวหมดไปกับพ่อมันหิว มันแสบท้อง มันเป็นลม เอาทานทานทานพ่อจะสู่ขวัญนะ ที่ให้สู่มาล่ะ ให้สู่ไหมล่ะ อ้าวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสเส เมื่อนี้เป็นมือสันวันดีเป็นวันเดชอมุตตโชคทุกโศกโรคลายพ่ายแพ้ไป โชคดีสิริมงคลลังไหลก็มาสู่คู่พิงถ้าจักขออิงเอาวันดีสู้ขวัญบายศรีพ่อแม่ผู้เฒ่า ผู้เป็นเงาในวงตระกูลผู้ประถมพระพุทธศาสนาบวรแวงวิเศษอัคเดชยิ่งเดโช อันโอลามหา เล อาทาอาตุลาชายมังคลาดิเลกอเนกสี สวัสดีชัยมงคล อาตาวรดลดิเท วันนี้เป็นวันแฮมวันแรมเก่าคำนำประกอบอุตมลัคนา อุตมาโชคอุตมาโยกย่ามดีอุตมาชัยศรีวิสุทธิเทพบุตรตนอาจจุรยาเตสุ ราศี นี้จังเงินมังเวทด้วยเหตุพองอะไรนี้ วันนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นวันดีเป็นวันมหาเศรษฐีเป็นฉลองบานไม้เจ้าผู้ใหญ่ขึ้นถวยพรที่ดอนห้อนห้องเมืองที่เดือนห้อนห้องเมืองหงก็จะมีภูมิทองเมืองห้วยวันนี้จะได้เสือเทินหายเสียโศกใช่โชคความลัคนา ตั้งเป็นวันเบิกราชาบายสีพิเศษงานถ้อยเชษพร้อมน้อมน้องสักการะมาขาบไหวบูชาอุกาสาวสาธุกาทั้งหลายทั้งเองและทั้งชายและมาพร้อมเพียงเฮียนามาประกอบมงคลสุขา มอบให้ถวยพรอุกาสาวสาธุทั้งหลายมือซ้ายเอามาลาเมื่อขวากะบนดีลายลาผู้มาพร้อมผู้ปรึกษามาตุกามีทั้งขวันผสมน้ำเพิงนี่ว่าผสมน้ำเพิง มาสุกามีทั้งขวันผสมน้ำเพิงหวานดี เสียไว้ปล่อยไว้มุกลาอันตกามีถังไข่ไข่ไม่วะ อันตกามีถังไข่ละไม่พร้อมมาถูใบผู้งามของงามดีศีศาสตร์ผู้ขาทั้งหลายสามารถวันควายหามาพังพร้อมน้อมมอบให้ถวายเจ้าถวายเจ้าผู้เลิศบุญผู้ทรงคุณบุญหลายนั่นเองถ้าการจะไปเสกเรียกขวัญเรียกขวัญเด้อที่กล้องน้ำว่ามาเยอะขวัญ จะไปอยู่ข้างกลางไผ่ป่าไม้ในควรจะไปไล่เล่นเธอวันท่องไม้ตามเดิน ควรจะไปอยู่ข้างเมืองด่านทุ่งหมูค่าควรจะไปอยู่เมืองล้านนาด่านแก้ววันมาวันนี้วันนี้ควรจะไปสอดแก้วหาครัวหลายเมืองควรจะไปเที่ยงการหลายเวียกมาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญ ควรจะไปมัวเฝ้าเจ้านายนายขุนควรจะไปมัวลงทุนค่าตังมาอยู่เฝ้าญาติพี่น้อง ลูกหลานแซวเศร้าเอิญขึ้นมาบ้านเก่ากับขึ้นมาอยู่เฝ้านั้นล่างางตนควรจะไปมัวสารวันยงกิจการงานน้อยใหญ่ไปอยู่ใส ทางอยู่ใสเก็บอยู่ใส พอให้ขวัญเจ้าเงินมาเจ้าได้ซักซ่า เดินทางเข้าป่างูสิกัด ผีพ้องมันยังหลาย ผีป่ามันจะล่มมัดกัดกินตับเจ้า มาเลี้ยวทองเลี้ยวเลี้ยวรีบด่วน รีบมาเข่าพระขวัญหลวงพ่อมารับเหรียญ รับขวัญอโมเจ้ามาเข่าสู่หางกายว่ามาเยอะขวัญ ควรจะไปลูกทางทางไหนรีบตามมาเถอะให้จะมาฟังเฝ้ามาเข่าสู่เข่งหรือขวัญเจ้ามั่วไปซิ่ง มุดทำน้ำงู ควรจะไปมั่วมุดงูน้ำเงือกปล่อยมาเมื่อวันเดควรจะไปมั่วทับเกือบกินป่า เมื่อไปแหกคำหน้ากินเข่าก็มาเมื่อวันเดมาหมดขวัญมาเขาม้วนเขางูมาพายุทูร่างกายเจ้าให้หงเย็น มาเสริมสร้างบารมียิ่งใหญ่จุ่มไฟฟ้าประชากรหมู่พระสงฆ์มาดำลงมันอันเป็นไรอันประเสริฐเถิดทุ่งยกไฟเก่าอย่างนี้เสามนหมองพอจะพ้องห้องเหลือมาเรื่อยๆรังยืนเดินนั่งนอนหวนเจ้าพวกพ่อพันเข่ากาแสนที่กระทั่งต่างสมัยการยาวยางเด้อถึงอภัพจะได้กายเต่าเฮาหมองมันมาถูกต้องทองเหมือนทองมีความสุขทุกภัยมาไกลความเจ็บเป็นเอ็นไข้วัดไทยไพ่พญา คนปราสาทแรงเย็นเนื้ออยู่สำบายเจริญพร
ไปขับรถเยอะ ไป
นะ
อามน เนี่ย ไม่ใช่เคยมา หน้าพาไปดิ วัน
ให้เอามาหนึ่งตัวแทนให้
ที่แข็งเลย
หวานเลย
โอเคนี่ไม่ได้นะ
โอ้หวานเลยได้ไหม หวานเลยได้ไหม หวานเลย หวานหวาน
อ๋อนี่หวานได้
ได้นะ
ฟัง
ยากเหรอ
เฮ้ยมันเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วนี่หวานเลยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ หวานตอนนี้เสร็จหรือเปล่าล่ะ ยากแล้วหลวงพ่อม่วงแล้ว รอฟังฟัง
หวานเลย
โอ้ย
<laughs>